วันนี้เราสืบได้เราเสาะได้ วันนี้กุรอานจริงอยู่ครับว่าชาวบ้านอย่างเราเราอาจจะแปลเองไม่ได้ จริงอยู่ครับว่าหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราอาจจะแปลเองไม่ได้เข้าถึงไม่ได้ แต่จะมีครูบาอาจารย์ที่เขาจะพาพวกเราไป ไปหาความเข้าใจจากบรรดาอิหม่ามที่เป็นอิหม่ามมุฮัดดิซีนอิหม่ามมุฟัสซิรินและบรรดาอิหม่ามต่างๆเหล่านั้นก็จะพาไปสู่อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พาไปสู่ซะลาฟุสซอลิห์พาไปสู่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์และไปยังตาบิและไปยังเหล่าบรรดาไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกสิครับ เลือกพี่น้อง วันนี้ไม่ใช่อะไรก็ได้ วันนี้นบีบอกว่าใกล้ๆวันกิยามัตนะนะจะอยู่เหมือนอย่างกับคนกำถ่านไฟร้อนๆเอาไว้ในมือ แต่ถามว่าร้อนๆแบบนี้มันต้องกำไหมครับยังไงมันก็ต้องกำโยนไม่ได้ทิ้งไม่ได้ แล้วจะมีคนมองว่าแปลกทั้งนั้นแหละครับเพราะ islam มันเริ่มต้นด้วยกับความแปลก และมันจะย้อนกลับไปเหมือนในยุคอดีตกาลอีกครั้งหนึ่งหมายถึงความแปลกคนอื่นๆเขาก็จะมองว่าแปลกเข้ากับใครไม่ได้เฮ้ยพวกนี้ ทำไมอ่ะ ก็อันเนื่องมาจากนบีบอกว่าต้องอยู่แบบคนกำถ่านไฟร้อนๆเอาไว้ในมือ มันต้องทนพี่น้องครับ และถ้าเราทนได้ เราจะยอมรับเราจะยึดเราจะปฏิบัติด้วยกับตัวบทหลักฐานที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยผ่านความเข้าใจจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์บรรดาซะลาฟุสซอลิห์ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าฟัตตะบิอูนีปฏิบัติตามฉันให้นบีพูด ยุฮบิบกุมุลลอฮ์วะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมอัลลอฮ์จะรักพวกท่านทั้งหลายและจะอภัยโทษให้กับพวกท่านทั้งหลายนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ถ้าปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีความดีเราจะได้หลักความเชื่อเราถูกต้องเราอิตบะเราตามสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ใช่ตักลิดเราไม่ใช่มุกัลลิดพอเวลารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ไปถึงท่านนบีเราก็ตามอยู่นั่น เรารู้ว่าสิ่งนี้มันไปสุดแค่บรรดาอิหม่ามเราก็ตามอยู่นั่น ต้องไปถึงนบีพี่น้อง หะดีษซอฮีฮ์วันนี้มีบรรดาอิหม่ามเขาพาเราไปได้เราเลือกสิครับ เราเลือกที่จะปฏิบัติเราต้องอิตบะในสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม